อีกหนึ่งข่าวร้อนล่าสุดของ BLACKPINK นะคะ ก็คือประเด็นคลิปนี้ล่ะค่ะ Reality ออนไลน์ที่จะ on air ทาง YouTube สุดสัปดาห์นี้เป็นตอนสุดท้าย โดยเป็นตอนตามติดชีวิตสี่สาวนะคะ ที่จะได้ไปเจอกับหมีแพนด้าที่สวนสนุกเอเวอร์แลนด์แต่หลังจากปล่อย teaser ออกมา ก็มีเสียงวิจารณ์โดยเฉพาะชาวเน็ตจีนที่ระบุว่า การที่ BLACKPINK ไปคลุกคลีกับแม่หมีและลูกหมีแพนด้าถือเป็นการละเมิดข้อกำหนดของทางการจีนที่ไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง ไปสัมผัสเข้าใกล้หมีแพนด้าเพราะเป็นสัตว์ที่เสี่ยงจะสูญพันธุ์และง่ายต่อการติดเชื้อ โดยเฉพาะเมื่อสมาชิก BLACKPINK เองต่างก็เลี้ยงสัตว์ทั้งสุนัขและแมว โดยก่อนนี้หน้านี้ค่ะ เคยมีเคสแพนด้าเสียชีวิตเพราะติดเชื้อไข้หัดสุนัขมาก่อน
โดยล่าสุดทางต้นสังกัดของวง BLACKPINK ก็มีการแถลงนะครับระงับการออกอากาศของคลิปนี้ออกไปก่อน พร้อมยืนยันว่าได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญอย่างเคร่งครัด ก่อนเข้าพบกับลูกแพนด้าทั้งการกักตัว รักษาสุขอนามัยทั้งสวมชุดป้องกัน และก็ถุงมือรวมถึงแมสด้วย แต่อีกหลายเสียงเนี่ยก็มองว่าในคลิปนั้น BLACKPINK เองก็ยังคงแต่งหน้า และอาจจะใส่น้ำหอมด้วย ซึ่งอาจจะทำให้หมีแพนด้านะครับได้รับเชื้อที่มันแปลกปลอมได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามอีกหลายเสียงเนี่ยก็มองว่าไม่ควรไปโทษศิลปิน แต่เป็นทางสวนสัตว์และก็ผู้ดูแลที่มีที่ควรจะมีมาตรการที่ชัดเจนมากกว่าว่าเรื่องไหนสามารถทำได้หรือว่าทำไม่ได้ เพราะเกรงว่ากรณีที่เกิดขึ้นอาจกระทบต่อผลงานของ BLACKPINK ขณะเดียวกันก็ไม่ต้องการให้สี่สาวถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายไหนก็ตามครับ พอดังปุ๊บเนี่ย
อืม
อะไรแบบ
ใช่
เล็กน้อยมันก็
จริงๆ สมัยก่อนน่ะที่ศูนย์ของแพนด้าที่เสฉวนเนี่ยเขามีทัวร์ให้เข้าไปเล่นกับแพนด้าด้วยนะ
อืมอืมอืม ครับ อืมอืม
สมัยก่อนนานมากๆแล้วอะแต่เดี๋ยวนี้ยกเลิกไปแล้วก็คงเป็นประเด็นอะไรแบบเนี้ยแหละ
อืม เนาะเพราะจำได้ว่าตอนที่บอกเป็นไข้หัดสุนัขเนี่ยก็โอ้โหแพนด้าเสียชีวิตไปหลายตัวมาก
อือฮึ นั่นน่ะสิ
นะ